ผมนายแพทย์สุรสิทธิ์ตั้งสกุลวัฒนา ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน วันนี้เราคงจะมาพูดถึง ฐาน ว่าด้วยเรื่องของทีมนำ โดย ในฐานของทีมนำเราจะพูดถึงแผนยุทธศาสตร์ขององค์กร ซึ่งแผนยุทธศาสตร์ขององค์กรเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นแผนนี้เราจะมีการติดประกาศไว้อยู่แล้ว ลักษณะเป็น one page summary นะครับสำหรับแผนยุทธศาสตร์ที่เรา ทำเป็น one page summary เนี่ย เราจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ ห้า ปี ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าแผนยุทธศาสตร์นี้เราต้องการที่จะสื่ออะไร นะครับ เราต้องการที่จะสื่อถึงวิสัยทัศน์องค์กร เพราะทุกทุกคนต้องเห็นทิศทางไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับวิสัยทัศน์องค์กรเราไม่เปลี่ยน เราใช้วิสัยทัศน์เดิม ก็คือเป็นวิสัยทัศน์ ว่าด้วยเรื่องเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งปัญญาที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศ อันนี้ต้องย้ำว่าของเราเนี่ยมันมีคำว่า โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ซึ่งมันมุ่งเน้นว่าเราต้องมีการเรียนการสอน นะของทั้งของนิสิตแพทย์หรือของสาขาวิชาชีพ รวมทั้งมีการวิจัย นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ แห่งปัญญาเนี่ยเราเราคงจะมุ่งเน้นไปทางด้าน ทางโลก นะครับและทางธรรม ทางโลกก็คือทางปกติทั่วๆไป ก็คือในมุ่งเน้นของการให้การบริการทั่วๆไป แต่ทางธรรมเนี่ยเราคงจะมุ่งเน้นไปทางในเชิงทางด้านจิตใจ หรือทางด้านคุณธรรม ซึ่งเราก็มีการมุ่งเน้นเป็นโรงพยาบาลคุณธรรม แล้วก็มีโครงการ เยียวยาใจด้วยธรรมะนะครับคำว่าที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศทุกอย่างของเราเนี่ยเรามุ่งเน้น นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์สู่ความเป็นเลิศ ศูนย์เชี่ยวชาญ นะครับ เราที่มุ่งเน้นของเอาคำของการดูแลรักษาที่สลับซับซ้อน และที่ดีขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าภารกิจของเราคือ เอ๊ะทำไมต้องมีต้องมีโรงพยาบาลอย่างนี้เกิดขึ้นไม่มีได้ไหม นะครับ มันไม่ได้ เพราะภารกิจของเรามันจะมีอยู่สามอัน ก็คือหนึ่งการเรียนการสอน นะครับ การเรียนการสอนเราก็มุ่งเน้นการพัฒนาของอาจารย์และก็นิสิต นะครับ อันที่สองก็คือการบริการด้านสุขภาพ อันแน่นอนโรงพยาบาลก็คือเราก็มุ่งเน้นการรักษาพยาบาล เป็นหลักทั้งทางด้านกายและจิตใจ แล้วก็งานวิจัย เพราะทุกอันที่เราจะวัดว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย มันต้องมีการทำวิจัย เพื่อมาปรับปรุงกระบวนการดูแลผู้ป่วยให้มันดีขึ้น ทุกครั้งที่เรามีการ ดำเนินการในแต่ละปีเราจะมีการประกาศจุดเน้น ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เราประกาศจุดเน้นก็คือเป็น to be safety ก็คือมุ่งเน้นความปลอดภัยของ ผู้ป่วยและก็บุคลากร ซึ่ง ทุกท่านจะได้ไปเรียนตามฐาน ในแต่ละฐานอยู่แล้วนะครับ อันที่สองคือเรามุ่งเน้นการพัฒนาการดูแลกลุ่มโรคที่สำคัญ ซึ่งในแต่ละปีเราก็จะเปลี่ยนว่าตามกลุ่มโรคแน่นอนนะครับ มันจะต้องตอบโจทย์ อ่าเป็นความเป็น excellent ก็คือความเป็นเลิศหรือความเป็นเชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งในแต่ละฐานก็จะมีการพูดพูดบอกอยู่แล้ว แต่ทุกครั้งที่เรามีการย้ำเสมอก็คือเพิ่มรายรับลดรายจ่าย และลดการสูญเปล่า ในปีนี้เราจะขับเคลื่อนในแง่ของการประหยัดพลังงานนะครับ การรีไซเคิลของและการรักโลกนะครับ ก็คือลดพวกสิ่งแวดล้อมที่มันจะรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่เพิ่มขยะเป็นพิษไม่อะไร ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ของ Green and Clean Hospital นะครับ เราคาดหวังอะไรจากคนของเรา บุคลากรของเราที่เราคาดหวังเมื่อผู้มาใช้บริการเนี่ยเข้ามา เขาต้องเห็นบุคลากรของเราเนี่ยเป็นลักษณะของอัตลักษณ์องค์กร ก็คือเราคาดหวังว่าทุกคนที่มาเราจะเห็นบุคลากรของเราเนี่ยมีลักษณะของพฤติกรรมบริการตั้งแต่การบริการด้วยใจใฝ่สามัคคีและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ ซึ่งคนของเราเราอยากปลูกฝังอะไร ให้เป็นลักษณะเป็น ดี เอ็น เอ ของคนของศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุ หัวใจของเราเราจะเหมือนกับอัตลักษณ์องค์กรอยู่ข้อหนึ่ง ก็คือ Service Mind ก็คือการบริการด้วยใจนะครับ อันที่สองก็คือเราต้องทำงานกันเป็นสาขาวิชาชีพ มันต้องมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เราก็เลยเพิ่มคำว่า respect เข้ามานะครับ แต่การขับเคลื่อนองค์กรมันต้องมีจุดร่วมในการขับเคลื่อนองค์กร เพื่อสร้างคุณค่าของการทำงาน แล้วให้งานมันดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยมีคำว่าค่านิยมขึ้นมา ค่านิยมเราใช้สอดเราใช้ตัวย่อของคำว่าปัญญานันทภิกขุนะครับ Medical Center นะครับนะครับเข้ามานะครับ ปัญญานันทภิกขุชลประทาน Medical Center ซึ่งก็ย่อมาจาก PCMC นะครับ ซึ่งตัว P เนี่ยเราเน้นการมุ่งเน้นผลลัพธ์ ทุกอย่างต้องมุ่งเน้นผลลัพธ์ที่มีแนวโน้มดีขึ้น อันที่สองก็คือ Care Team เราทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นการทำงานมันต้องทำงานเป็นทีมด้วยกันอย่างกลมกลืน แล้วเรามุ่งเน้น Customer Customer เนี่ยคือผู้มารับผลงานเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือบุคลากรภายในและภายนอกที่รับมารับผลงานซึ่งกันและกัน ตัว M ก็คือ Manage by Fact ทุกอย่างพูดกันตามข้อเท็จจริง ไม่มีเอาความรู้สึกมาพูด แล้วก็ต้องบนพื้นฐานของธรรมาภิบาล ตัว C คือ Continuous Continuous Improvement ทุกอันเรามุ่งเน้นการพัฒนาที่ดีขึ้น ดีขึ้นและก็ดีขึ้น เพราะงั้นงานทุกอย่างมันจะมีหมุนเวียน PCMC จะหมุนเวียนอยู่ตลอด มันก็เหมือนการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนั่นเอง สำหรับยุทธศาสตร์องค์กรเนี่ยที่เราทำเนี่ยเรามุ่งเน้นอะไร เรามุ่งเน้นการตอบโจทย์วิสัยทัศน์ นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะสร้าง direction ให้ทุกคนมองภาพขององค์กรไปในทางเดียวกันนะครับ ซึ่ง ยุทธศาสตร์เนี่ย เดิมเนี่ยเรามีสี่ยุทธนะครับ ตอนนี้เราปรับมาเหลือสามยุทธศาสตร์ เพื่อสอดรับกับยุทธศาสตร์ของมหาลัย เพราะยุทธมหาลัยคือต้นสังกัดเรา ซึ่งเราก็ต้องสอดรับกัน นะครับ สำหรับยุทธที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นการเรียนการสอนหรือการเป็นผู้นำทางด้านการศึกษา เพราะวิสัยทัศน์เราเนี่ยก็คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งปัญญา ที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพราะงั้นในนี้มันจะมีการทั้งการพัฒนาอาจารย์ ทั้งการพัฒนาการเรียนการสอน ทั้งการพัฒนาการวิจัย รวมทั้งคุณภาพของงานวิจัยที่ต้องเป็นเลิศ นะครับ มันจะอยู่ในยุทธที่หนึ่ง สำหรับยุทธที่สองเนี่ยจะมุ่งเน้นการเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง และมีธรรมาภิบาล แสดงว่าอะไรครับ การบริการเพิ่มสมรรถนะ นะความปลอดภัย มาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าเราใช้มาตรฐาน ที คิว เอ มาตรฐาน เอช เอ อยู่นี้หมดเลย นะครับ หรือในกรณีที่จุดเน้นองค์กร หลายๆข้อก็อยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็น ทู พี Safety ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผู้ป่วยโดยมุ่งเน้นกลุ่มโรคที่สำคัญก็อยู่ในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายรับลดรายจ่ายก็อยู่ในยุคนี้ รวมทั้ง Green and Clean Hospital ก็อยู่ในยุคนี้ทั้งหมด นะครับนะเรามุ่งหวังที่เราจะเป็นเลิศ ทางด้านการให้บริการ ทางด้านการเรียนการสอน และก็ทางด้าน งานวิจัย สำหรับยุทธที่สามเนี่ยมันก็จะสอดรับกับ ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งมุ่งเน้นเป็นลักษณะของ มุ่งการช่วยเหลือสังคม ก็คือ Social Enterprise ซึ่งใน area ในรอบพื้นที่ของเราเนี่ย มีสถานที่ มีผู้ด้อยโอกาสค่อนข้างเยอะ นะครับ เช่นสถานสงเคราะห์ หรือในสังคม area สังคมของเรา ก็ยังมีทางด้านภัยทางด้านสุขภาพค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นของเราเนี่ยเราก็เลยจำเป็นต้องมาพัฒนา เพื่อจะทำให้สังคม area ของโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็น area ที่มีสุขภาวะ ทางด้านสุขภาพและสุขภาวะทางด้านสังคมที่ดีและยั่งยืน เพื่อจะสอดรับกับนโยบายของมหาวิทยาลัย ซึ่งภาพลักษณ์ทั้งหมดเนี้ย ที่เราพูดในวันนี้เป้าหมายของเราเพื่ออะไรครับ เพื่อการบรรลุวิสัยทัศน์ขององค์กร ผมก็คาดหวังว่าถ้าพวกคนพวกเราทุกคนบุคลากรทุกคนผ่านฐาน คำว่ายุทธศาสตร์องค์กรจะมีความเข้าใจ และก็แนะนำให้ทำความเข้าใจกับมันให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็นำสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องขอบคุณครับ